กลางป่าเขาอันเงียบสงบ มีชายหนุ่มนามว่า กล้า อาศัยอยู่ในกระท่อมเล็กๆในป่า เขาเป็นคนซื่อสัตย์ ขยันทำมาหากิน อาชีพหลักของเขาคือเผาถ่านขาย แม้ฐานะจะยากจนแต่หัวใจของเขากลับเปี่ยมไปด้วยความหวัง และความรักที่มีต่อเดือนลูกสาวของมหาเศรษฐีใหญ่ในเมือง แม้ทั้งสองจะมาจากต่างโลก แต่กล้าก็แอบเฝ้ามองเดือนอยู่ห่างๆ ด้วยความชื่นชมเดือนเองก็เป็นหญิงสาวที่มีเมตตา ไม่เคยถือตัวและมักช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากเสมอ แม้ไม่เคยพบปะพูดคุยกันมาก่อน แต่กล้าก็เฝ้าฝันถึงวันที่จะได้อยู่เคียงข้างเธอ และแล้วโชคชะตาก็นำพาให้มาเจอ วันหนึ่ง ในขณะที่กล้ากำลังจัดเรียงฟืนสำหรับเผาถ่าน เสียงเอะอะจากทางป่าทำให้เขาหันไปมอง เห็นชายหญิงคู่หนึ่งวิ่งกระเสือกกระสนเข้ามา ฝ่ายหญิงสวมเสื้อผ้าหรูหราแต่เปรอะเปื้อนฝุ่นดินเต็มไปหมด ส่วนชายสูงวัยที่วิ่งตามหลังเธอ คือมหาเศรษฐีแห่งเมืองนี้และหญิงสาวคนนั้นคือเดือน หญิงสาวที่กล้าฝันถึงตลอด ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย เสียงเศรษฐีร้องขอด้วยความหวาดกลัว ตามหลังมามีกลุ่มโจรไล่ล่าหวังปล้นชิงทรัพย์ กล้าไม่รอช้า รีบพาทั้งคู่เข้าไปซ่อนในกระท่อม แต่พวกโจรก็ไหวตัวทัน และบุกเข้ามาทำร้ายเขา กล้าไม่มีทางเลือกนอกจากต้องสู้ เขาคว้าขวานผ่าฟืนมาเป็นอาวุธปะทะกับโจรที่มีอาวุธครบมือแม้จะเสียเปรียบแต่กล้าก็ใช้ความกล้าหาญและไหวพริบหลบหลีก และโต้กลับอย่างดุดัน ขวานของเขาฟาดใส่โจรตัวหนึ่งจนล้มลง ตามด้วยการต่อสู้ระยะประชิดกับอีกสองคน จนพวกมันบาดเจ็บและเริ่มล่าถอย เศรษฐีกับเดือนมองดูเหตุการณ์ด้วยความตกตะลึง ก่อนที่พวกโจรที่เหลือจะตัดสินใจหนีไป เมื่อเห็นเพื่อนร่วมแก๊งล้มลงไปหลายคน แต่กล้าเองก็ได้รับบาดแผลที่แขนจากการปะทะ หลังจากที่สถานการณ์กลับสู่ความสงบ เดือนรีบเข้ามาหากล้า ด้วยความเป็นห่วง เธอเห็นเลือดที่ไหลซึมจากแขนของกล้า ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความกังวล เดือนเอ่ยถาม เจ็บมากไหมคะ เธอถามเสียงสั่นๆ กล้ายิ้มบางๆพลางส่ายหน้า ผมไม่เป็นไรแผลแค่นี้เอง แต่เดือนไม่ฟัง เธอรีบฉีกชายกระโปรงจนขาด เอามาบรรจงพันแผลให้กล้าอย่างอ่อนโยน มือเรียวของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อสัมผัสกับผิวแข็งแกร่งของกล้า น้ำตาเอ่อขึ้นเล็กน้อยเมื่อนึกถึงเหตุการณ์เมื่อครู่ ถ้าไม่ได้พี่ช่วยพวกเราอาจจะแย่เธอพูดเสียงเบา ขอบคุณนะ กล้ามองใบหน้าของเดือนที่อยู่ใกล้แค่คืบ หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น เดือนเองก็รู้สึกถึงความอบอุ่นจากชายหนุ่มตรงหน้า ทำให้เธอรู้ว่า สิ่งที่เธอมีให้เขานั้นไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกซาบซึ้ง แต่มันคือ ความรักแรกพบที่ก่อตัวขึ้นอย่างชัดเจน หลังจากเหตุการณ์วันนั้น กล้ากับเดือนก็แอบพบกันบ่อยขึ้น เดือนชื่นชมในความซื่อสัตย์และความจริงใจของกล้า ส่วนกล้าเองก็หลงรักเดือนหมดหัวใจ แม้จะรู้ว่าตนเองไม่มีอะไรคู่ควรกับเธอ แต่เดือนยืนยันว่าเธอไม่ได้สนใจฐานะหรือเงินทอง เธอรักกล้าเพราะเป็นคนดี เมื่อพ่อของเดือนรู้เรื่องเข้าเขาโกรธมาก แต่ก็ทำอะไรมากไปไม่ได้ เพราะกล้าคือคนที่ช่วยชีวิตเขากับลูกไว้ เลยพยายามกีดกันทั้งคู่ และเร่งรัดให้เดือนแต่งงานกับชายหนุ่มผู้ร่ำรวย ที่ตนเลือกไว้ เดือนไม่ยอมและพยายามหนีออกจากบ้าน เธอแอบมาหลบอยู่กับกล้าในกระท่อมกลางป่า ทั้งคู่ใช้ชีวิตเรียบง่าย และมีความสุขแม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้น แต่แล้วไม่นาน พ่อเศรษฐีของเดือน ก็ตามมาจนพบ และพาลูกสาวกลับไปขังไว้ในห้อง เตรียมจัดงานแต่งให้เร็วที่สุด เดือนเศร้าใจ แต่ก็ไม่อาจขัดคำสั่งพ่อได้ ส่วนกล้าก็ทำอะไรมากไม่ได้ เพราะตนเองเป็นคนจนฐานะต้อยต่ำ เลยได้แต่ทำใจที่รู้ข่าวว่าคนรักกำลังจะแต่งงานกับชายอื่น ก่อนวันแต่งงานของเดือน ไม่นานเศรษฐีกลับต้องเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ เพื่อนรักที่เคยร่วมธุรกิจด้วย กลับทรยศหักหลังและยึดเอาทรัพย์สินไปจนหมดสิ้น จากมหาเศรษฐีผู้มีอำนาจ ต้องกลายเป็นคนล้มละลายไม่มีเงินแม้แต่จะประคองชีวิต ส่วนชายหนุ่มที่เคยเป็นว่าที่ลูกเขย ก็หายไปไม่ต้องการเกี่ยวข้องกับคนล้มละลาย เศรษฐีแทบจะเป็นบ้าเมื่อรู้ว่าความมั่งคั่งที่สะสมมาตลอดชีวิตพังทลายลงภายในพริบตาไม่มีใครยื่นมือเข้าช่วยแม้แต่คนเดียว และแล้วก็มีปาฏิหาริย์ขณะที่กล้า นั่งอยู่หน้าเตาเผาถ่าน คิดถึงเดือนอย่างเศร้าใจ เขานึกว่าเธอคงต้องแต่งงานไปแล้ว แต่ทันใดนั้นแสงสีทองประหลาดก็เรืองขึ้นจากเตาเผาถ่านกล้าตกใจรีบขุดดู แล้วต้องตะลึง เมื่อเห็นก้อนทองคำขนาดใหญ่ซ่อนอยู่ใต้กองถ่าน แล้วพบจดหมายเก่าฉบับหนึ่ง เป็นของบรรพบุรุษที่ทิ้งไว้ ความจริงปรากฏว่า พื้นดินบริเวณกระท่อมมีแร่ทองคำฝังอยู่ และการเผาถ่านทุกวันทำให้ทองละลายไหลลงมา สะสมใต้ดินเป็นเวลาหลายสิบปี โดยที่กล้าไม่เคยรู้มาก่อน ผ่านมาหลายวัน กล้ารู้ข่าวของมหาเศรษฐีพ่อของเดือน ว่าตอนนี้เป็นคนล้มละลาย ใครๆก็ต่างรังเกียจ แล้วที่สำคัญเขารู้ข่าวว่าเดือนยังไม่ได้แต่งงาน ในวันนั้นเอง กล้าเขานำทองส่วนหนึ่งไปช่วยเศรษฐีพ่อของเดือนแฟนสาว แม้คนเคยกีดกันเขาจากลูกสาว แต่กล้ากลับเลือกที่จะช่วยเหลือ เพราะเขารู้ดี ว่าเดือนต้องทุกข์ใจแค่ไหน ที่เห็นพ่อเป็นแบบนี้ เศรษฐีถึงกับน้ำตาตก เมื่อพบว่าแท้จริงแล้ว คนที่เขาเคยมองข้าม กลับเป็นคนที่ยื่นมือเข้าช่วยเหลือเขา ในเวลาที่ไม่มีใครต้องการ เขายอมรับความผิดพลาดของตนเอง และตัดสินใจเปิดใจรับกล้าเป็นลูกเขยอย่างเต็มใจ สุดท้าย กล้าและเดือนได้ครองรักกันในที่สุด หลังจากที่มหาเศรษฐี ยอมรับกล้าเป็นลูกเขย ชีวิตของกล้าและเดือนก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก กล้าไม่ได้เป็นเพียงชายเผาถ่านธรรมดาอีกต่อไป แต่เขากลับกลายเป็นเจ้าของเหมืองทองคำที่ร่ำรวยมาก อย่างไรก็ตาม แม้จะมีทรัพย์สินมากมาย แต่กล้ากลับยังคงเป็นชายหนุ่มผู้ถ่อมตน และใช้ชีวิตเรียบง่ายดังเดิม หลังจากที่กล้าแต่งงานกับเดือน ไม่นานก็มีข่าวแพร่สะพัดไปทั่วว่า กล้าคือเจ้าของเหมืองทองคำแห่งใหม่ ที่ร่ำรวยมหาศาลผู้คนมากมายเริ่มหลั่งไหลเข้ามาหาเขา ทั้งญาติที่ไม่เคยพบหน้ามาก่อน พ่อค้าขุนนางและนักธุรกิจที่หวังจะร่วมลงทุนกับเขา กล้ารู้ดีว่าเงินทองสามารถดึงดูดทั้งมิตรแท้และศัตรู เขาจึงใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง และไม่ลืมรากเหง้าของตนเอง อย่างไรก็ตามความมั่งคั่งของเขา กลับไปกระตุ้นความโลภของคนบางกลุ่ม ซึ่งหมายตาเหมืองทองของเขาไว้ คืนวันหนึ่งกล้าได้รับจดหมายข่มขู่จากกลุ่มอิทธิพลเถื่อน ที่ต้องการให้เขาแบ่งผลประโยชน์จากเหมืองทองคำ หากไม่ทำตามพวกมันขู่ว่าจะทำร้ายครอบครัวของเขา กล้าไม่ต้องการใช้ความรุนแรง แต่เขาก็รู้ดีว่าการยอมจำนนต่อคนชั่ว จะทำให้พวกมันยิ่งได้ใจ ในคืนนั้นกล้าและเดือนนั่งพูดคุยกันใต้แสงจันทร์ ฉันไม่อยากให้พี่ต้องเสี่ยงอันตรายเลย เดือนพูดเสียงสั่น แล้วจับมือของกล้าแน่น พี่สัญญาว่าจะปกป้องเธอและครอบครัวของเรา กล้าตอบด้วยสายตาแน่วแน่ เขาตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่บ้านเมือง และร่วมมือกับชาวบ้าน เพื่อปกป้องหมู่บ้านและเหมืองทองของเขาจากกลุ่มอิทธิพลเถื่อน และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น กลุ่มโจรติดอาวุธ ยกพวกเข้ามาโจมตีเหมืองในคืนหนึ่ง พวกมันคิดว่าเพียงแค่ขู่และใช้กำลัง ก็จะสามารถบังคับให้กล้ายอมแพ้ได้ แต่พวกมันคิดผิด กล้าและชาวบ้านที่ซื่อสัตย์ต่อเขา ได้เตรียมแผนรับมือไว้ล่วงหน้า เมื่อพวกโจรบุกเข้ามา พวกโจรถูกซุ่มโจมตีด้วยกับดักต่างๆ ที่กล้าและชาวบ้านช่วยกันวางไว้ จากนั้นเจ้าหน้าที่ทหารที่กล้าแจ้งไว้ล่วงหน้า ก็บุกเข้ามาจับกุมกลุ่มอิทธิพลเถื่อนจนหมดสิ้น หลังจากเหตุการณ์นี้ กล้าได้รับการยอมรับมากขึ้นจากผู้คนทั้งเมือง เขาไม่เพียงแต่เป็นเจ้าของเหมืองทองคำแต่ยังกลายเป็นผู้นำที่ทุกคนเคารพและรักใคร่ หลายปีผ่านไปไวเหมือนโกหก กล้าและเดือนมีลูกชายหญิงสองคน พวกเขาสอนลูกๆ ให้รู้จักคุณค่าของความซื่อสัตย์และการทำงานหนัก ไม่ใช่แค่พึ่งพาความร่ำรวย แม้จะเป็นเจ้าของทรัพย์สินมหาศาล แต่กล้าก็ยังคงเป็นชายหนุ่มผู้มีหัวใจทองคำ ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากเสมอ ในท้ายที่สุด ไม่ใช่เพียงโชคชะตาที่มอบความมั่งคั่งให้กับเขา แต่เป็นหัวใจอันบริสุทธิ์ และความดีของเขา ที่นำพาชีวิตให้พบกับความสุขที่แท้จริง ทองคำที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่แร่ใต้ดิน แต่อยู่ที่หัวใจของผู้ให้มากกว่า เรื่องราวดำเนินมาจนถึงตอนจบ หากท่านผู้ฟังยังไม่ได้กดไลค์กดติดตาม ฝากด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ในการทำงาน และจะได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ ออกมาให้ได้รับฟังกัน ขอบพระคุณครับ